ตรงไหนคะ
นี้ก็ color เราลองเดินเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค ร้านกาแฟเนาะ มีอะไรบ้างร้านกาแฟ
ค่ะ
ไม่ต้องจับ
อ๋อ
พูดไป
ค่ะร้านกาแฟในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็จะพาชมค่ะว่ามีร้านไหนที่สวยๆบ้าง
โอเคพากันไปชมกันเลยในเมตาเวิร์ส
เดินเดินยังไง
เดิน
เดินยังไงอะ
เดินยังไงครับ นี่เอานิ้วมาตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ดันขึ้นจะเดินหน้าเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายโอเค ว่าไป
ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านคาเฟ่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแนวแบบร้านอาหารแล้วก็จะมีกาแฟมีเค้กอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นโคโคนัทคาเฟ่ค่ะจะเป็นแบบน้ำใสมากค่ะจะเป็นแนวแบบร้านอาหารด้วย ตัวสุดท้ายทางนี้จะเป็นสวิตตี้ค่ะจะเป็นแนวบิงซูค่ะ
ไหนเดินไปไหน
เดิน
ทำไมมุมกล้องเธอมันเงยอย่างนั้นกดหัวเอาหัวลงหน่อย ก้มหน้าลงหน่อยโอเค
ค่ะตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะอาหาร
มีอะไรบ้าง
ก็จะมี พวกชากาแฟแล้วก็จะมี บิงซูค่ะมีเค้กค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น White House ค่ะตัวนี้จะเป็นออกแนวแบบ สากลแบบแนวยุโรปค่ะ ตัวนี้จะเป็นร้านเปิดใหม่เลยอบอวนค่ะอยู่แยกวาปีปทุมนะคะตัวนี้เค้กอร่อยค่ะ
คืออะไรแล้วมีอะไรแนะนำอะไร
นี่จะเป็นวิดีโอของทาง YouTube นะคะ
เดี๋ยวนะตรงที่ขึ้น pop-up มานะเราปิดไปได้นะคือมันจะถามว่าจะปิดเสียง user ที่อยู่ใกล้เคียงไหมอะไรเงี้ยเห็นไหม mute nearly user เอานิ้วโป้งมือขวานะครับเป็นไกปืนน่ะยิงเข้าไป นิ้วโป้งนี่ตัวนี้เดี๋ยวนะ นี่ที่ไกปืนอยู่นี่ไป ยิงใส่ตรงมิ้วโอเค
ค่ะ
ผ้าเดินต่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นสกิปเปอร์นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแนวแบบธรรมชาตินะคะลมพัดค่ะเย็นดี อันนี้จะเป็นเดอะรูมนะคะ จะเป็นแนวออก dark ๆกาแฟก็อร่อยค่ะ
เดี๋ยว
อืม
ต่อเลย
ค่ะ
พูดไป
เดี๋ยวหนูเดินไปดูอันนี้จะเป็น afternoon นะคะตัวนี้จะเป็นแนวแบบ ฝรั่งฝรั่งนะคะก็จะมีแบบ มีสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะให้เราชมได้ ค่ะ อันนี้จะเป็นสันสาคาเฟ่ก็จะคล้ายๆกับสกิปเปอร์ค่ะจะเป็นแนวแบบออกธรรมชาติ อันนี้จะเป็นหอมมะลิสตอรี่ค่ะตัวนี้เค้กเขาจะทำมาจากข้าวหอมมะลิแท้เลยนะคะตัวนี้จะไม่ใช้แป้งค่ะอันนี้จะอร่อย ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์
โอเค เดี๋ยวเธอไปเสี่ยงโชคไปห้องถัดไปให้หน่อย ไปวาร์ปห้องถัดไปให้หน่อย และแล้วผู้โชคดีในห้องถัดไป
เดี๋ยว
ได้แก่ เดินหาก่อน
เดี๋ยวหา pop-up กันก่อนค่ะ
ดูตัวพอท่าเธอทำไว้ไหม ทำไว้ป่ะ
ทำอะไรดี
อ๋อนั่นโอ้โหเป็นกือเลยกองมันเต็มเลย
ยิงเลย
ยิงเลยใครผู้โชคดีไม่รู้ของใครเดินมาใกล้ๆก็ได้ นั่นก็ได้นั่น แจ็คสันนั่นน่ะ
มันเข้าไม่ได้
ยิงก่อนยิงก่อน ไม่มือนิ้วขวาดินิ้วขวายิง ยิงขวายิงไปเลยทับเวลไป โอเค ผู้โชคดีคนถัดไปครับ เอามาเดี๋ยวจะเพิ่ง เอาของใครอ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเอาเฮด มาแว่น VR เร็วครับของใครครับ เอาของใครเร็ว
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนนั่งก่อน เพื่อนนั่งก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เพื่อนใส่หัวก่อนแล้วค่อยนั่น
ที่บอกต้องลองฟังได้เป็นฟังได้
เอาใส่ทีละมือทีละมือ ไม่ต้องใส่เชือกก็ได้มั้งจับ ไม่ถูก ไม่ถูก
ไม่ได้
เดี๋ยวมือซ้ายมือซ้าย เดี๋ยวสอนวิธีการใช้ปุ่มหน่อย
อันนี้จะเดินเดินเดิน
ลองเดินดูกดไปข้างหน้ามันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเห็นไหม
อันนี้เอามากดตรงนี้ถ้าเราจะกดแบบ
อันนี้เวลายิงเวลาสั่ง โอเคเอาห้องนี้เป็นไงอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง เป็นห้องอะไร
มีครีมค่ะ แล้วก็มีอาหารเสริมค่ะ
ทีมอาหารเสริมโอเค
โอ้เอา
เอา ไปเดินชนตึกก็
อ๋อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวขอเด้อ
เดี๋ยว
หาว่าเห็นอ่ะย่างบ่ไป
เดินเดินตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเลี้ยวก่อนโอ้ย
อ้าว เดี๋ยวเด้อ อันนี้จะเป็นโจจูค่ะ
อะไรเนี่ย โอ้โห
คอลลาเจนค่ะ
คุ้มทุกเซตเลยนะ ยังไงอ๋อใส่ไม่ถนัดเอาว่าไป
มันนั่นทับดัง
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นหมวดครีมค่ะ ครีมบำรุงผิว
ไปใกล้หน่อยไปใกล้หน่อย กระโดดไป
หนู ไปจังเลย อ๋อ อันนี้จะเป็นยาลดน้ำหนักค่ะ
เฮ้ย
ของเดลล่า
อย่างเธอต้องลดอีกเหรอเนี่ย
อ๋อหนูขายค่ะ
อ๋อดูขาย
<laughs> สั่งได้นะคะเพื่อนๆ
ได้โอ้นี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับเมตาเวิร์สนี่ขายได้จริงนะเดี๋ยวเธอเอาลิงก์เนี่ยไปให้ลูกค้าเลย
<laughs> อันนี้
บอกเข้าไปดูสินค้าเลยตามนี้นะ คือตอนนี้เดี๋ยวนะครูขออนุญาตแทรกนิดนึง ก็คือเธอทำห้องที่แสดงสินค้าของเธอเนี่ยแล้วเอาลิงก์เนี่ยไปให้เพื่อนดู เพื่อนก็จะดูได้ทางคอมพิวเตอร์ถ้าใครมีกล้อง Oculus Quest 2 ในห้องกล้อง VR พวกนี้มันจะดูสินค้าแบบ3มิติได้นะ ก็เป็นการตลาดตัวใหม่ของ Metaverse นะ Metaverse Marketing ตัวใหม่กำลังทำโอเคต่อครับ ถึงไหนละเดินต่อ
เดี๋ยวด้วยค่ะ เอาหาย อันนี้จะเป็น booster นะคะ ใช้ทาบำรุงผิวค่ะ อันนี้จะเป็นเอมมี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยเอาลิงก์ไปดูเองนะโอเคส่งต่อผู้โชคดีหน่อย ไปที่พอร์ตท่าไปเลือกห้องมา ลูกกลมๆหาลูกกลมๆอ่ะหาลูกกลมๆยิงมาเลยลูกหนึ่ง
อ๋อหนูยังไม่เป็น
เอา
โอ้โห
เดินเดินนี่เอานิ้วกดไปข้างหน้า นะ โอ้ ช่วยมาแจมเพื่อนในห้องด้วยนะใคร present แล้วช่วยมาแจมเพื่อนในห้องหน่อยมาเต้นมาเต้นหน่อยหน่อย อ้าว
ก็ได้ค่ะ
ไหนเจอยัง
อันนี้ก็ได้ค่ะ
นี่เข้ามาแล้วเหรอ
ค่ะ
ของใครอะของใครครับ
โอ้เอา
ยัง
วิ่งแล้วไม่ไป
เธอต้องไปตรงไปที่พอร์ตท่าก่อน ไปที่พอร์ตท่าแล้วยิงทับเบล ของใครครับ ห้องใครอ่ะ
ฮะ
ไปแล้วไม่เหรอไปยัง เอา เอาซ้ายมา
ให้ผู้กดก็ได้
ยิงอ่ะกดได้เซิร์ฟไปกด
เอาหนูกดบ่เป็น
มันยังไม่เข้าใส่หัวใส่สวมหัวให้ใหม่ เข้าไปที่ลูกกลมอ่ะยิงมาลูกหนึ่ง เฮ้ย เธอใช้มือไหนยิง ถูกไหม โอเค มือซ้ายขวาอ๋ออยู่นี่มือขวาอยู่นี่ เดินไปใกล้กันนี่ ไกลโพด
นี่บ่
เดินไป อันนี้ชี้ยิง
เออนิ่งแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนข้างบนเดี๋ยวเธอจับไว้ก่อนนะ ยิง พัว ของใครอ่ะ
ยิ่งไปเขาไป
ยังไม่เข้าต้องขึ้นทับเบลคลิกที่ทับเบลอีกทีหนึ่ง ยิงที่ทับเบลอีกทีไม่ใช่โอเค ปึ๊บ มาแจ็คสัน ยิงดิ
กดแล้วมันบ่ไป
มีนิ้วชี้แม่กดแรงๆหน่อย มาแจ็คสันแจ็คสัน เดี๋ยวเธอค่อยเอานะให้เพื่อน
อ๋อค่ะ
รอบต่อไปนะครับแจ็คสันนั่ง
ยากเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเธอมาสอนเพื่อนก่อน นั่งนั่งนั่งกันเดี๋ยวเวียนหัว สอนวิธีการใช้ ปรับให้พอดี
เออ
ได้ไหม
มันเบลอร์อาจารย์
นะ
มันเบลอร์อะ
มันเบลอขยับแสดงว่าเธอใส่แว่นสายตาใช่ไหม
ใช่
แว่นสายตามันก็จะเบลอๆอย่างเงี้ยแหละโอเค
เรามองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่
เห็นไหม
แล้วพับแว่นได้ไหมอาจารย์ ไม่ได้อีกอะ
ใส่ได้เหรอ ว่าไม่ได้นะมันติดแว่น
ไม่มองไม่เห็นจริง
มันจริงเหรอ อ้าว เธอตัวหัวยิงกันยิงคนใหม่มา
เออ
เดี๋ยว
เอา
ยังบ่แล้วอีก
อ่ะเธองั้นเธอ present แทนเลยนั่งลง
เอาบ่หนูบอกว่าเป็นหนูบ่รู้จักเพิ่น
เดี๋ยวเขาบอกเธอเดินให้เพื่อนแล้วกันเดี๋ยว present
เป็นหยังต้องเป็นหนูด้วยเอามันคือกำทางค่ะ
ถูกไหม
ถ้างั้นไม่งั้น
เธอ present ก็ได้
หนีบได้ไหม
ปิดไป
เห็นบ่
ไม่จับเอาจับก็ได้โอเคเธอคลิกไปตรง mute nearly user นี่ นี่ยิงอันนี้ยิง ไม่ข้างล่างข้างล่าง
ไม่งั้นก็ให้หนูกดก็ได้มั้งหนูดูจากอันนั้นได้ไหม
เออเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องดูจากกล้อง โอเคเอาเดินเอาเดิน
เอาให้เพื่อนดูไง
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังหันหลังกลับมา หันหลังกลับมามันออกไปนอกทะเลแล้ว
นี่
แล้วก็ย่างบ่ค่ะ
ย่างเข้าไปแล้ว
ย่างแล้ว
เดินเข้าไปเดี๋ยวเดินเข้าไปหน้าประตู
เอาหนูย่างแล้วเดี๋ยวค่ะมันบ่ไป
เธอลองกดดูดิเดี๋ยวจะให้เพื่อนก่อน ไปละ
เออมันไม่เดินจริงอาจารย์
ทำไม คลิกกัน
คลิกแล้วมันไม่เดินอันนี้มันปรับมุมกล้องหรือเปล่ามันต้องเดินของอาจารย์ไหมหรือว่ายังไง
ไม่อยู่ในกล้องอะไร
อันนี้มันปรับแค่มุมกล้องนะ
ไม่เดินมาอย่างนี้เดินมาหน้า
มันไม่ไปอ่ะ
เดินเอาชี้ไปตรงไอ้ที่หน้าชานชาลาหน้าป้ายขึ้นป้ายขึ้นเลย มันต้องดูจากในกล้อง คนอยู่ในกล้องก็เดิน เอาเดินเลย
เหมือนมันติดทะเลหรือเปล่าอาจารย์
เดินขึ้นไปสิ ไม่ใช่นะมันยิงอ่ะเธอเดินไม่เป็น
ฮะ
นี่เดินตรงนี้เลยดันขึ้นเดี๋ยว
เอาหนู
เห็นไหมมันจะเป็นรูปเหมือนกบแปะ ไม่ มันไม่ให้เดินในน้ำเธอต้องให้มันไปอยู่บนฝั่ง
ลอง ขึ้นอีกดิ
กดขึ้นไปให้มันโค้งๆไปถึงฝั่ง
บ่ไปแล้ว
เมื่อกี้มันไม่ลูกศรขึ้นนะ
ที่มีลูกศรขึ้นน่ะ
ไหนอ่ะ
มันไปไหนเราก็ไม่รู้
กดขึ้นไปถึงฝั่งกดขึ้นกดนี้ขึ้นตรงหน้า
กด
เธอออกมานอกทะเลแล้ว
ค้างไว้ได้ไหม
มันสั่นเดะแต่มันหมอมบ่ไปอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมที่ท่าเทียบเรือตรงนั้นน่ะ ไปขึ้นไปอยู่บนท่า
แต่มันบ่ไป
ต้องให้มันเป็นรูปวงที่มันกระโดดขึ้นไปอ่ะถ้าเป็นสีแดงคือไม่ได้สีแดงถ้าเป็นสีเขียวโอเค
อ่านั่นแหละ
ไป ไป โอเคเริ่มบรรยายเลย เข้าไปข้างในเดินข้างใน พูดเลยจะพูดเลย
ต้องแนะนำตัวไหมคะ
นั่นแหละ
แนะนำตัวหนูหรือแนะนำศิลปินที่
อ๋อแนะนำศิลปินไปเลย
โอเคค่ะ คนนี้นะคะชื่อว่าแจ็คสันหวังหรือหวังเจียเอ๋อนะคะเขาเป็น สมาชิกบอยแบนด์วง GOT7 ค่ะ
เดินเข้าไปดิเดินเข้าไป เดินไป
ก่อนที่เขาจะมาเดบิวต์ในสมาชิกวง GOT7 เขาเคยเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติของฮ่องกง
ไปเดินเข้าไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้
เออหมุนทางซ้ายหน่อย ทางซ้ายหน่อยนั่นแหละ ทีมหวังนะคะ เป็นบริษัทก่อตั้งภายใต้ของแจ็คสันหวังเป็น แต่ว่าเป็นเจ้าของบริษัทเอง แจ็คสันหวังเกิดวันที่ 28 มีนา คศ 1994 ค่ะ เล่นไปเลย แจ็คสันหวังมี อัลบั้มเดี่ยวและอัลบั้มวงมากมาย
ไปใส่ไปนะ
เดินไปเรื่อยๆเลยก็ได้ ไม่มีอะไรแล้ว
อันนั้นที่ใส่อันกลมๆอ่ะ
อยู่เดินตรงไปแล้วก็อยู่ซ้ายมือ ริมริมอ่ะ <laughs> เธอมาไหนแล้วเนี่ย เดิน เออ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ขวาทางขวา เออ เอ๊ะ
เอามาตรงไปบ่
แล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เออ แล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
นั่นแหละ
เจอแล้ว
เอาเลยเนาะ
เออ
ตรงไปอีก ตรงไปอีกก่อน
เดินเข้าไปเออดูว่าจะให้ซ้ำที่เก่า
หา หาของเตยหาของเตย อันแรกหรือเปล่า ต้อง
นี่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 
เออยิงเลย
อรุณรัตน์
เออโอเค
Travels
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นห้องใคร